มีคนต้องการให้เราช่วย
แบทแมนหรือเปล่า
ตอนนี้
เปล่า <laughs> ไม่ใช่แบทแมน
ช่วยเหรอใครก็ให้ช่วยสัตว์จรจัดอีกแล้วใช่ไหมฟังนะฉันก็รักสัตว์เหมือนกันแต่ว่านี่คือถ้ำค้างคาวไม่ใช่สถานพักพิงสัตว์
เราจะมาเล่นซูเปอร์ซัดกัน
เปล่า ไม่ใช่สัตว์หรอกแต่เป็นเพื่อนนะ คืออย่างนี้เขาได้รับความเสียหายตอนช่วยหมาละฉันว่าโมนาจะดูให้ได้
นี้
เดี๋ยวพามานะ
ใครพูดว่าความเสียหายนะคำเนี้ยฟังเมื่อไหร่ก็รื่นหูหมายถึงไม่ใช่เรื่องดีที่ใครจะได้รับความเสียหายแต่ฉันก็แค่ชอบซ่อมแซมแต่ว่าฉันน่ะเจอเงียบซะดีกว่า
เราจะมาเล่นซูเปอร์ซัดกัน
<laughs> บัฟจะพาเขามาแล้ว
พนันด้วยการสลับล้อเลยว่านี่ต้องเป็นหายนะแน่
ที่ทุกคน ได้โปรดช่วย ใจดีหน่อยนะ
พามาเถอะ
ก็ได้ก็ได้ ขอแนะนำสโนวี่
ว้าวอะไรเนี่ยเขาเป็นพวกวายร้าย
เปล่าเขาไม่ใช่หมายถึงเขาก็เป็นแต่เขาไม่ร้ายตกลงไหมไม่ใช่แบบนั้น
บัฟนั่นสโนว์ครอเลอร์ของมิสเตอร์ฟรีซ
ใช่แต่
งั้นก็เป็นตัวร้ายชัวร์นายพาตัวร้ายเข้ามาในถ้ำค้างคาว
เขาไม่เหมือนที่เธอคิดสโนวี่ช่วยหมาไว้ละเขาเหมือนฉันมากเลย
ไม่เป็นไรบัฟฉันไปก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นเพื่อนฉันและเขาบาดเจ็บ
ตอนนี้นะเรากำลังจะออกจากคลับ
และ เขาก็เป็นเพื่อนพวกนายได้เหมือนกันถ้าอยากใช้เวลาทำความรู้จักเขา
ทำความรู้จักเขาเหรอเขาเป็น
เดี๋ยวที่บัฟพูดจริงไหมนายช่วยหมาจริงๆเหรอ
อ่าฮะ
โม ช่วยดูเพื่อนของบัฟหน่อย
นายแน่ใจเหรอ
เราแน่ใจไหม
แน่สิ
งั้นตามนั้น
เราหนึ่งข้างซ่อมเรียบร้อย ขอบคุณมากเลย
ดีเขาไปได้แล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวนายต้องไปด้วยเหรอให้เขาอยู่ต่อนานอีกนิดไม่ได้เหรอ
อยู่ทำไมบ๊อบทำหวานเย็นหรือไง
ฉันทำได้นะถ้าต้องการ
นายอยากอยู่เที่ยวถ้ำค้างคาวสักพักหนึ่งไหม
ได้เหรอ
หากจะเป็นเพื่อนใครฉันก็พร้อมผูกใจอาจจะแค่เพื่อนร่วมทางหรือเพื่อนร่วมเป็นตัวตาย
อุ้ย วันนี้เราจะมาฟาร์มซูเปอร์พาร์ทให้ถึงเวล
ตราบใดที่เขาเป็นเพื่อนเธอ
100 เนาะ
ก็เป็นเพื่อนฉันไง วันอาทิตย์ดูโชว์โตลงขับรถแสนมันเมื่อมีเพื่อนก็พลันเพิ่มพูนเรื่องสุขสันต์ เวลาฉันแสนไว เมื่อมีเพื่อนเพลิดเพลินกัน
นี่เราจะมาฟาร์มเอ้ย
วันไหนฝนฟ้าพายุถาโถมโจมตี จะคอยคุ้มกันภัยให้เธอมี
เราจะมาฟาร์มอันนี้กัน
จะเป็นนักรบของเธอไว้จะชายจะหญิงก็อุ่นใจเพื่อนกันแบ่งปันและคอยจะกอดเคียงกัน
เกมแรก เข้ามาเดี๋ยวก่อนเกมมันแรกเลย
ว่าไงเพื่อน
นายทำหิมะที่ถ้ำค้างคาวได้ฉันเปลี่ยนใจละเขาอยู่ได้ ยอดเยี่ยมไปเเลยสโนวี่นายเก่งสุดๆ นายพูดถูกเถงเลยเรื่องเขาบ๊อบ
โลคาอยู่ไหน
ไม่นะ
นี่นายโอเคนะสโนวี่
ใช่แต่ฉันต้องไปแล้ว
หมายความว่าไงต้องไปแล้วนึกว่าเราสนุกกันซะอีก
ก็มิสเตอร์ฟรีสเขาเรียกฉันนะพอเขาเรียก ฉันก็ต้องทำตามคำสั่งนะฉันไม่มีทางเลือกเลยขอโทษจริงๆนะ
สโนวี่ นี่บ๊อบเรื่องนายไปไหน เขาบอกมิสเตอร์ฟรีสกำลังเรียกเขา จากนั้นตาเขาก็แดงแล้ว เขาก็ออกไปอ่ะ ฉันว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่
นึกแล้วว่าเราไม่ควรไว้ใจเขา
แบทแมนยังตามล่ามิสเตอร์ฟรีสถ้าเขาได้ปืนเยือกแข็งของสโนวี่ไปช่วยแล้วก็
แบทแมนสู้ไม่ไหวแน่แน่
ไม่หรอกข้าไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นสักอย่าง
ตอนนี้เราจะไปเล่น
ไปลุยกันเลย
หมวดคู่นะครับทุกคน แต่จะไม่เล่นบัตรอะไรนะ โอเคไปเลย
เย็นไหมแบทแมน
โอ้นายไม่แข็งสักนิดนายรู้ใช่ไหม
ฉันก็ว่ามันแข็งกลางทาง
ตอนนี้ เราสงสัยสีแดงนะครับทุกคน
วิศวะนะคะ ผมวิศวะ ผมดูท่อเล่นเฉยๆค่ะ
ตอนนี้นะผมสงสัยสีน้ำเงินมากอะสีน้ำเงินคนแรกจักรพรรดิแน่นอน สีน้ำเงินคนที่สองเป็น sniper ตามชื่อเลยนะ แล้วเราก็จะวันนี้เราไปทำภารกิจก่อน เพื่อนแล้วมันก็เดินตามมาเราไปโหลดข้อมูลกันนะครับทุกคน โอเค โหลดข้อมูลเสร็จแล้วไปทำภารกิจแน่นอนดีกว่า เฮ้ยศพอยู่ตรงนู้นศพอยู่ตรงนู้น ไปดูก่อนไปดูก่อน ยังทำไม่ได้สัก quest เลยครับท่านผู้ชมดูดิ
ไอ้สี เป็นอะไรเป็น
ก็เล่นเลย
เอ็งยิงก็ได้ชา เอ็งยิงก็
ลิงกินกระท้อนกินกระท้อนอะไรจริงๆอ้าวเพเฉยอ่ะทุกคน
เอาเดี๋ยว ไอ้จ๊อบ
แค่ล้อเล่นเองนะ
กลับห้องก่อน
เชิญทุกคนเพลิดเพลินให้สุด สนุกไปกับการ์ตูนดังฉบับ The Movie ที่ทางบูมแมลงคัดสรรมาให้ชมอย่างเต็มอิ่มเต็มตา ออกอากาศวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นถึง
นี่ทุกคนเราก็
5 โมงครึ่งทางบูม
แต่วันนี้นั้นเราจะลง2คลิปแล้วทุกคนเพราะว่า
เจ้าแมว
วันเนี้ยผมมีเรียนว่ายน้ำด้วยไงเดี๋ยวถ่ายคลิปตอนว่ายน้ำมาให้ดู แต่ตอนนี้ขอฆาตกรให้ได้ก่อน
The Tom and Jerry Show ซีซั่น3วันจันทร์ถึงศุกร์9โมงเช้าทางบูม
หลุดนะครับทุกคนเมื่อกี้
Jessica may look like a little kid, My name's Jessica. But she's gonna be big.
โอ้เมื่อกี้ผมหลุดอะอุตส่าห์แบบเหมือนได้เป็นฆาตกรปะ เออ
And a big group of friends Stanley! Jessica! To help her navigate her big world.
ทุกคนอ๋อนี่ไงดาวทองเราได้100เราได้100ดาวทองนะคนโคตรดีเลยนะคน
On Cartoonito.
เข้าร่วมเกมที่แล้วไป เวลานะ อาจจะมีศพตายก็ได้ อาจจะมีศพตายอาจจะเป็นได้นะ เราต้องทำภารกิจเพื่อช่วยลูกเรือ เสียงรบกวนอาจจะมีนิดหน่อยเพราะผมเปิดการ์ตูนไปด้วย ไปซ่อมไฟก่อน ก็ถามจริง ไม่รอย้อนเวลาหรอ เราเพ ทุกคน สีอะไรเป็น บอก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวลงใหม่ ไปฟาร์มรอบๆมาแป๊บเจอกันครับ